อนกันคือสสที่เป็นกรรมการบริหารด้วยสิบท่านเพราะนั้นองค์ประชุมทั้งหมดคือห้าสิบสามท่านครับพรุ่งนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับผู้ว่า
น้องจ๋าหลบนิดนึงข้างหน้าหลบนิดนึงครับ ครับขอยืนคุยนะครับอ่ายืนนะพี่ครับยืนอย่างนั้นไปก่อนครับ
ตกลงมีเฉพาะมีแผนสองกับแผนสามสี่มีไหม ตรงมีแค่แผนสองเหรอ สามสี่ห้าหก เยี่ยมเยี่ยมคือต้องรอประชุมสภาด้วย
ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม บอกพี่ ใครง้อ ประเด็นแล้ว ประเด็นแล้วแบบ